ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บางกอกอารีน่าหนองจอกนะครับ ซึ่งเป็นสนามฟุตซอลที่สร้างสมัยผู้ว่า สุขุมพันธ์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเขา มีการจัดงานซอฟต์พาวเวอร์นะครับมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 8 มิถุนายนนะครับ ซึ่ง บริเวณด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมี ร้านรวงนะครับร้านรวงขายของนะครับ ก็เป็นตลาดขายของกินของใช้นะครับ ก็เป็นอะไรที่คึกคื้นพอสมควรนะฮะวันนี้ก็เป็นเย็นวันเสาร์ก็ ค่อนข้างจะคึกคื้นนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ ก็คือยาวเลยนะฮะก็ตรงนี้ผมอยู่จุดกึ่งกลางนะฮะระยะจากตรงนี้ไปถึงด้านนู้นนะครับ ก็ประมาณ 300 เมตร ส่วนด้านนี้ก็อีกประมาณ 200 เมตรนะฮะ150 เมตรถึง200เมตรนะฮะ ส่วนบริเวณนี้นะด้านหน้านี่ก็เป็นกิจกรรมเหมือนกิจกรรมงานวัดนะฮะก็มี playground สำหรับเด็กๆ มีม้าหมุน มีปูนปลาสเตอร์ให้ระบายสี มีบ้านผีสิง มีตกปลานะครับ ก็คือใช้กระดาษบางๆนะทำเป็นที่ช้อนปลา แล้วก็มีป้อนนมกระต่ายป้อนอาหารกระต่าย ป้อนนมหมูแคะอะไรประมาณนี้ฮะ ส่วนด้านหน้าตรงนู้นนะก็เป็นเวทีมวย ซึ่งก็เป็นมวยที่ ส่วนใหญ่นะฮะเป็นนักมวยเด็กนะฮะเด็กถึงวัยรุ่น ก็คือส่วนใหญ่เราจะเห็นไม่เกิน ผมเห็นไม่เกิน 20 ปีนะฮะสูงสุดก็ 19 ปี แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมวยเด็ก 7-8 ขวบ ถึง 12-13 ขวบนะ ตรงนี้นะครับก็ป้อนนม แล้วก็ให้แครอทกระต่ายนะครับ แล้วก็จะมี ลูกหมูแคะนะฮะตรงนี้
กำลังเดินมาหลายท่านเลยนะครับทีมงานนักมวยครับทีมงานมาถึงแล้ว
ตอนนี้ตรงนี้นะครับก็เป็น เวทีมวยนะครับเวทีมวย
นักมวยมารายงานตัวเลยนะครับ
ก็ตั้งอยู่ติดกับสนามมวยนะครับ
ชื่อแยกพิกัดนะครับผู้ชก
ซึ่งคนในวงการมวยที่เห็นนะครับก็
แล้วก็ส่วนอุปกรณ์ของดวงใจนะครับแล้วก็ไปหาจุด
คนหลักๆเลยก็คือวิชัยราชานนท์หรือวิชัยขันโพ
ทำเรื่องตัวให้เรียบร้อยนะครับ
อดีตนักชกเหรียญทองแดงโอลิมปิกนะครับ
นี่ครับพี่ครับตัวนี้เลย
เป็นตัวตั้งตัวตี
มี
นอกจากนั้นนะครับก็จะมีฉัตรชัย
สาวสวยสองท่าน นั่งอยู่เลยครับเสื้อสีม่วงๆรายงานตัวเขาครับรายงานตัวเขาแล้วได้ตังค์ถ้ารายงานตัวผมไม่ได้ตังค์ครับอาจจะเสียตังค์ด้วย
สาสกุลนะฮะ แชมป์โลก มวยสากลสมัครมวยแชมป์โลกมวยสากลอาชีพนะฮะเมื่อวานนี้มาผมก็มีโอกาสได้ถ่ายรูป ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูเล็กน้อยนะครับ
อันนี้ก็จะมาพบกับวันที่สองแล้วนะครับ
สำหรับมวยไทยนะครับ เมื่อกี้โฆษกสนามบอกว่ามีวันละ 20 กว่าคู่นะครับเมื่อวาน 21 คู่ถ้าจำไม่ผิด วันนี้ก็ 28 คู่ อันนี้นะนักมวยที่จะขึ้นเวทีนะฮะรอขึ้นเวทีก็ อายุไม่น่าจะเกิน 10 ขวบนะฮะ
ทีให้เราได้ชมกันด้วยครับ
นี่ฮะ เขาบอกว่าเป็นการเปิด
และคู่ต่อสู้ของคอปเตอร์นะครับนักชกจากมุมน้ำเงินจักรเพชรศิษย์ครูเจี๊ยบครับ
อันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น ไฟแรกของนักมวยฝ่ายแดงนะครับก็คือเจ้าหนู10 ปีนะครับเป็นขึ้นชกครั้งแรกนะครับ
และผู้ตัดสินท่านแรกที่ขึ้นมาตัดสินนะครับจะเป็นอาจารย์
อันนี้คือ
วัฒนโชติเจริญวงศ์ครับ
คุณวิชัยราชานนท์นะครับซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตี
และสำหรับ การขึ้นด้วยนะครับดีใจกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ ป๋าแววใจดีครับ มอบเงินการศึกษาทุนการศึกษาให้300 บาทนะ เป็นกำลังใจครับ ตัวหัวมาดีวันนี้ดุแน่นอนครับ แม่ผู้ชกยังลูก สำหรับนักมวยที่อายุไม่เกิน15 ปีครับเราจะใช้กติกาการชก3 ยกยกละ2 นาทีนะครับ ส่วนอายุ15 ปีขึ้นไป กติกา3 ยก แต่ว่าลืมหักครับจับคาไว้อย่างนั้นนะฮะให้เมื่อยมือ ลืมเอามาหักครับยังเอาวัน เอาละครับคอปเตอร์ครับสาดแข้งขวาไปก่อนเจอแข้งขวาจากเพชรเหมือนกันครับ โอ้เดินหน้าครับใจเกินร้อยแน่นอนครับคอปเตอร์โอ้ดูจริงครับดูจริง หมัดซ้ายหมัดขวาเนี่ยจักรเพชรผลักลงออกมา จักรเพชรประสบการณ์เยอะกว่าครับชกมาแล้ว3 ครั้ง สาดแข้งขวาไปครับน้องเบิร์ดคอปเตอร์คอปเตอร์โอ้ยแม่ มา โอ้ ใจเกินร้อยแน่นอนครับทั้งสองคน สาดแข้งขวาไปครับ คอปเตอร์คอปเตอร์ขยับเข้ามาหาขยับเข้าหาสาดแข้งขวาเอาหมัดเกือบสะดุด จักรเพชรยังรอโอกาสอยู่ครับจักรเพชร อายุมากกว่า1 ปีนะครับ อ้าวขอไปครับน้อยกว่า1 ปี9 ขวบเท่านั้นครับแต่รูปร่างสูงใหญ่กว่า แยบซ้ายไปครับแลกแยบไป แข้งขวาหมัดขวา คอปเตอร์พยายามต่อยซ้ายแต่ไม่โดนครับ สาดแข้งขวาบื้อไป ครับเดินมาครับแข้งขวา โอ้ย จับเพชรจะตีเข่าตีเข่าไม่ถึงครับ ต้องประกบตีเข่า เด้งเข่าซ้ายเข่าขวาเข่าขวาเข่าขวาเข่าซ้ายเข่าขวาแม่เบิร์ดยังดิ้นไม่หลุดเบิร์ดชกครับ คอปเตอร์ชก โอ้จักรเพชรตีเข่าอย่างเดียวไม่สนโอ้โห คอปเตอร์จักรเพชรคอปเตอร์โอ้แม่แลกกันทั้งหมัดทั้งแข้ง โอ้ยแข้งขวาจากคอปเตอร์ครับแข้งขวาจากเพชรแข้งขวาอีกครั้งหนึ่ง โอ้ แม่ต้องทำเองเลย โอ้ยแข้งขวาตีเข่า หมดยกที่หนึ่งครับ